ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม ครับวันนี้ แอดเดินทางมาที่อำเภอเพ็ญเฮาพี่น้อง ก็มีที่สิ่งแปลกๆเกิดขึ้นนะพี่น้องเกิดขึ้นอยู่ที่ต้นจานพี่น้องนี่เห็นบ่พี่น้อง ดอกสีแดง ดอกสีแดงปนกับดอกสีเหลือง พี่น้องเคยเห็นบ่ครับเคยเห็นบ่ นี่เป็นแปลกประหลาดมหัศจรรย์จริงๆเลยพี่น้องเด้อ ต้นเดียวมีอยู่สองสี คือต้นจานนะพี่น้องต้นเดียวมีสองสี นี่ครับพี่น้องท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นสีแดง
นาเมตตาโมกรุณาหุปานีทายินดียะอินโยปันนี้ข้าพเจ้าได้ เสด็จมาถึงแม่จาน แม่ทองกาวแม่จานสองสี แม่ทองกาวแม่ทองกาว แม่ทองกาวสีแดงสีเหลือง ขอพระแม่จงเสด็จลงมาเร็วพลัน ขอพระเลขตัวสำคัญขอพระยันตัวสำเร็จจงปรากฏวิเกียรตาตกลงในน้ำในเพื่อนน้องด้วยบารมี ของคุณ ขอเป็นโชคไปขายกับประชาชนพลเมืองที่จะ โชคมีลาภกันบ่ ของวดวันที่16 โอ้ เจ็ดกุมภาพันธ์บ่5 6 4แม่เด้อ เฮ็ดให้ได้มีความสุข เด้อ
กับดอกจานสองสีพี่น้องต้นจานสองสีเลยพี่น้องเด้อ เห็นไหมครับ สีแดงกับสีเหลือง ต้นเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อนี้ ทางช่องก็ได้มา มีสิ่งแปลกเกิดขึ้นอยู่ที่ ประเทศไทยเฮาพี่น้อง มีสิ่งแปลกเกิดขึ้นอยู่ที่ประเทศไทยเรา วันนี้มีต้นจานสองสี พี่น้องก็เห็นไหมครับพี่น้องท่านผู้ชม ต้นจานสองสีกันนี่ครับท่านผู้ชม อาจจะเป็นสีแดงแต่ส่วนด้านบนก็เป็นสีเหลือง ท่านผู้ชมนี่ครับเห็นไหมนี่
ขอโชคขอลาภ
ครับท่านผู้ชม
ขอโชค เก้าอย่าง ถวายดอกไม้เจ็ดสีให้กับเพื่อนแม่เด้อ สาธุสาธุพุทธังสานังสรณังคัจฉามิโลกิยะกุตเลสังโฆสังโฆโสติธัมมังสรมุตตมัง พุทธังสรณังคัจฉามินามารุบังดุขังอนิจจังอนัตตาธัมมังสรณังคัจฉ อนิจจังอนัตตาสังฆังสรณังคัจฉามินามารูปังทุกขังอนิจจังอนัตตาอนันตังภวลังพุทธังอนันตังโพเจลังธัมมัง อนันตังอริยนังสังฆังอนันตังโพธิมุตตมัง พุทธังสังมังคลังโลเกธัมโมโลเกอนุตตโรสังโฆปโรเตโทติเอตัมมังคารมุตตมังอิติปรมิตาวติงสาอิติสัพพัญโยมาคตานิโวตินะมุปโตอิติโสจตุนะโมอิติโสอิเสเตอิเสเตโหตนาเมหิ อิมินาอุตังโสอิโสตังวรปิติ โนหอมเด้ แม่เลยมาหอมเนี่ยเนาะกินหอมกลุ่มไก่ หอมไปเบิดคุ้มเบิดกว้างแล้วบัดนี้โอ้ยแม่จ๋าสองสีบ่เคยได้เห็นกินหอมแบบนี้เราบุญไม่แม่เรียนโตโตยถานิงสีธานิขมาวิยาสนะ เวียคติสตนิสัยยะเมติเปนสายิสายโวกมนาพุทธอาวุธานิติ วิธีตัวเลขตัวสำคัญตัวปรากฏแล้วเฮ็ดนกตกในน้ำในเห็นเพิ่นเบิ่งบ่มี เห็นโตใดละบาด ฮ่าฮ่า ผู้เหยียบพารวย อะไรครับ หายเลยเจ้า
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมรอสักครู่ได้พี่น้องว่ารอว่าเป็นน้ำมันต์เป็นตัวใดกัน สิ่งมาขอกันอยู่ตรงที่
ถ่ายเอาผู้เยี่ยมนั่นไหม
ต้นจานสองสีเลยพี่น้องนี่ครับผม ผู้เพิ่นพามาเฮ็ดพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวรับรองว่าได้ตัวเด็ดตัวดีปังๆกันสามตัวตรงๆเลยพี่น้อง
ผู้เยี่ยมพารวย ผู้เยี่ยมผมบ่เคยเห็นจ้าเพื่อหอก็เห็นนี่แหละพี่น้องจานสองสีเออ
โอ้บ่เคยเห็นเทียบอะครับ ครับผม
ออกเป็นสีเหลืองออกเป็นแจงนี้เลย
ไม่สีแดงสีแดงปนกัน ในต้นเดียวกันบ่ผู้เยี่ยม
แม่น
โอ้บัดนี้เอามาคอยลุ้นกันพี่น้องว่า ซึ่งบ่เคยเห็นเทียเพิ่นสิมาขอกัน มื้อนี้อากาศร่มหน่อยนึง น่าตกมานะครับพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้เดี๋ยวนี่ต้นจานสองสีกัน นะพี่น้องท่านผู้ชม เดี๋ยวจะค่อยดูกันว่า ต้นจานสองสีนี้เป็น กันนะพี่น้องนี่ครับผมเห็นบ่นี่ สองสีสีนี้จะเป็นสีแดงส่วนด้านโน้นจะเป็นสีเหลืองนะพี่น้องนะ แต่ก็แปลกว่าเคยเห็นเดียวนะพี่น้องนะเห็นแต่ต้นจานเป็นสีแดง อันนี้เป็นต้นจานสีเหลือง สีเหลืองกับสีแดง เอาละพี่น้องท่านผู้ชม นี่ครับ คือมาขอกันนะพี่น้องนะ เอาละพี่น้องรอสักครู่นะครับ เราพี่น้องค่อยย่องๆอยู่เบิ้งพี่น้อง ย่องๆไปดู โอ้ออกมาแล้วครับพี่น้องออกมาแล้วคือจะได้ค่อยเบิ้งกันได้พี่น้องเนี่ย
ไว้หน้าไว้หลัง
บัดนี้เดี๋ยวปวดสิปวดหัวพี่น้อง <laughs> ปวดสิปวดหัว นี่ครับ แปลกจริงๆนะครับแปลกจริงๆเพราะว่าเป็นต้นจันทร์สองสี ขณะนี้เวลากะจะ6 โมงเย็นนะพี่น้องแต่เป็นตกดินละ แต่พอเห็นชัดเจนมาเลยนะพี่น้องนั่นครับผม ต้นจานเขาเรียกว่าต้นจานสองสีเด้อพี่น้องเด้อ จะเป็นสีแดงปะปนกับสีเหลือง แปลกมหัศจรรย์จริงๆแอดเดินทางไป ทั่วสารทิศก็เพิ่งเจอเลยพี่น้อง ต้นจานต้นนี้อยู่ที่อำเภอเพ็ญพี่น้องที่อำเภอเพ็ญ แอดจะบอกพิกัดกันนิดนึงนะพี่น้องนะ แต่หามาขุดไปได้พี่น้องนะหามาขุดไปเพราะว่าเป็นของ นี่กันนะพี่น้องนะ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตาม98พระรวยและบ้านสวนพระรวยพี่น้อง เมื่อนี้แอดเดินทางมา ที่ต้นจานสองสี เป็นมหัศจรรย์แปลกตาแปลกใจมากที่สุดเลยพี่น้อง ตามที่แอดเคยพบพ้อมาก็มีต้นจานสองสีสีแดงกับสีเหลือง ซึ่งผู้เยี่ยมมือในผ้าแอดมาขอโชคขอลาภจาก ต้นจานสองสีพี่น้อง ต้นจานสองสีจะเป็นตัวใดนั่นขอติดตามกันนะครับผม เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว โอ้เป็นเลข5เลข3นะปู่เยี่ยมเนาะ
เออ
เลข5เลข 3เลข9วะโอ้เป็นเลข9เลข3แล้วตัวนี้ตัวยังไงนี่เป็นตัวยังนี่
เลขเก้า เก้า
เป็น9กันบ่
เออ
ตัวยังไงนี่เป็นเลข9กันบ่
เออ
แล้วตัวน้อยนี่เป็นเลข5มัน
เออ ตัวนั้นสาม
ตัวนั้น3 3 3 5 9 9 5 3แม่นบ่ผู้เยี่ยม
ว่าจังซั่น
ครับผมนี่ท่านผู้ชมโอ้
สิเป็น59หรือ53
ครับผม นี่มันจะเป็นลักษณะที่ คือเลข5เอาตีบ่5บ่5กับ9แล้วพี่น้องเด้อ
593 395บ่
ครับผม395 593นะพี่น้อง
โดดมาเลี้ยงดีๆ
ก็ล่นลงมาเรื่อยนะพี่น้อง ดอกร่วงลงมาเรื่อยนะพี่น้องละ ดอกร่วงลงมาเรื่อย เอาละพี่น้องจะเอาไปเลี้ยงให้เบิ่ง โอ้ตัวนี้ตัวมะเหือมาเลยตัวนี้ ออกมาเป็นตัวแรกโม
ตัวแรก
ผู้เยี่ยมตีเป็น 9ว่าตัวนั้น9ตัวนี้ตีเป็น3ครับ3
ก็
3ส่วนตัวนู้นเป็นตัว5 395มันมาวันนี้
395 359
กับ395 359
หรือ953ได้ทั้งนั้น
เป็น953นี่ครับซึ่ง อาจารย์เยี่ยมนะพี่น้องอาจารย์เยี่ยมเพิ่งได้มาขอกันอยู่ที่
กำลังโลกีธรรมโลกีโลกีโลกี
นี่ครับท่านผู้ชม
โลกีธรรมังกำลังมุตมังพุทธังส คตาธัมมังสรณังคตา สังฆังสรณังคตา รับบุญด้วยแม่เด้ออายันตุพลโตเยถานิสีลานังเนคมาวัญญาสนาเยปติสัจจาปฏิภาณธรรมสุติสัพพิทังวายุธรรมตาอุทานัง สุโขโตโตตังสังมหังลาโภ หังตาสัพพโส
โอ้ออกมาเร็วเนาะ ออกมาเป็นตัวบักอย่างเร็วเลยมันไหม
เออเห็นแล้วผมเริ่มเลย
ปุ๊บปั๊บ
เกิดเลย
จวดจัดกันเด้อเนาะ แต่ว่าดับสูบนี่เลย
ขึ้นรถน้องชายเอา
เอาละพี่น้องท่านผู้ชมมาแล้วครับมาแล้วนี่ครับท่านผู้ชม3 395 395พี่น้องตัวกลางๆเนี่ยเป็นเลข9เด้อผู้เยี่ยมว่าเป็นเลข9แต่สองตัวนั้นชัดเจนมากแต่ว่าตัวกลางจะมีปริศนากันอยู่ที่พี่น้องนะจะเป็นปริศนาจะบังอยู่นิดนึง ถ้าท่านผู้ชมตีให้สวดก็จะสวดไปเหลือ305ทำนองนี้เนาะผู้เยี่ยมเนาะ
เออ
305 315 395เอาเป็นเลข1เลข9เลข0ก็แล้วกันมองกลางๆแต่ว่าข้างหน้านี้แน่นอนนี่เราพี่น้องเลข3ส่วนด้านหลังก็เป็นเลข5เลข5 5อย่างชัดเจน เลข3อย่างชัดเจนพี่น้อง นี่ครับอยู่ที่ต้นจันทร์สองสีเลยพี่น้องเลยต้นจันทร์สองสีกัน นี่ครับมีสีแดง มันสะท้อนแสงนะพี่น้องนะ ต้นจันทร์สีแดงกัน นี่ครับผู้ชม คุณ แม่ยังก่อเอิ้นแม่ยังก่อ แม่สีแดง ครับสีเหลืองนี่ไหม
เนี่ยเมียสองสี
ย่อแม่สองสี ครับผู้ชมนี่ก็สีแดงสีเหลืองอยู่ต้นเดียวกันนะพี่น้อง ซึ่งแปลกประหลาดที่เนาะผู้เยี่ยมเนาะ
เคยเห็น
แปลกประหลาดบ่เคยเห็นจักเทีย วันนี้เป็นครั้งแรกเนาะผู้เยี่ยมเนาะครั้งแรกงวดแรกซะด้วย พี่น้องครั้งแรกงวดแรกเด้อ อยู่ริมถนนเดี๋ยวอาจจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่ง สุดท้ายอีกครั้งหนึ่งนะพี่น้องเนาะ
บ้านเลขที่ว่าบ้านเลขที่ไหน
ขอให้ท่านผู้ชมมาเบิ่งมาตีตัวนี้สักแป๊บหนึ่งเนี่ยจะไปเบิ่งบ้านเลขที่กันนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ 3 3 9 5 3 0 5หรือ315ตัวมองมองอย่างนี้ มันออกก็เป็นตัวแรกพี่น้อง ไว้กลาง นี่ครับท่านผู้ชม ตียากหน่อยนึงเป็นปริศนาหาพระชมมันจะบางหน่อยนึงนะพี่น้องอาจจะเป็นเลข0ที่แรกว่าจะเป็นเลข0นะพี่น้อง ถามว่าเป็นเลขเก้าเลข ยังกำลังนี่พี่น้องอ่ะเดี๋ยวแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องแคปหน้าจอไว้ เดี๋ยวอาจจะพาท่านผู้ชมไปเบิ้งบ้านเลขที่ บ้านเลขที่ จะเป็นตัวใดนั้น หรืออาจจะตัวบ้านเลขที่ก็ได้พี่น้อง บ้านเลขที่เด้อ พี่น้องตามมาครับตามแอดมาครับผม นี่ครับผม อยู่หน้าบ้านเลขที่ โอ้117พี่น้อง117บ้านเลขที่117พี่น้อง117หมู่13พี่น้อง117หมู่13พี่น้องนี่คือบ้านเลขที่ ต้นจันทร์สองสี อยู่ที่หน้าบ้านเลขที่117หมู่13 117หมู่13แคปเอาไว้ได้พี่น้องแคปหน้าจอไว้ แอดจะไม่ขึ้นหน้ากระดาษให้ท่านผู้ชมได้เบิ้งในพี่น้องแอดจะให้ท่านผู้ชมได้เบิ้งตรงนี้ ที่บ้านสวนกันพี่น้อง117บ้านเลขที่พี่น้อง117กับหมู่13พี่น้องเอาละพี่น้อง ขอให้ท่านผู้ชมจงโชคดีเอาไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลกัน งวดประจำวันที่17กุมภาพันธ์พ.ศ. 2565นะครับมาสรุปกันตรงที่ตัวเลขกันพี่น้องอ่ะ มาสรุปกันที่ตัวเลขกัน เป็นท้ายคลิปกันพี่น้องท้ายคลิปกัน นี่ครับท่านผู้ชม ซึ่งเฮ็ดออกมาเป็นน้ำตาเทียนกันเรียบร้อยแล้วพี่น้องนะ นี่ครับ305นะพี่น้อง305 395นี่ครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย อ่ะมื้อนี้ปู่เยี่ยมกันพามาถ่ายทำจานสองสีแล้วครับ กิ่งหนึ่งเป็นสีแดงนะครับผม